อาร์นี่เจ็บปะเนี่ย
เจ็บ
เจ็บตรงไหนวะ
หน้าแดงเลย
สัมผัสแล้วครับเจ็บไหม
เออ อาร์ตมันทำอะไรอยู่
เออ
อาร์ตนี่ไม่สนใจใครเลย
ถ่ายด้านนี้
อาร์ตมันมาหรือเปล่าอยู่บ้าน
อาร์ตแอบมองอยู่เด้อยังไง
ถ่ายวิดีโอยังดิ
ถ่ายอยู่ครับ
เลยมาเอานี่
เจ็บป๊อปเปิ้ลเอาแบบเจ็บนะอีกข้างนึงอ่ะ
เออข้างหนึ่งไม่เจ็บข้างนั้นแค่นั้นเฉยๆมันกลัวมันจะมีอะไรล่ะ
มันแดง
ไม่ใช่ค่ะ
เสียว
มันตึงมันตึงตึง
มันแค่ มันตึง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 
ไม่อีกข้างหนึ่งไม่เอารูเดิมไม่เอารูเดิม
แอปเปิลแล้ว
แต่มันไม่ได้เจ็บแบบ
ไปสู่
นี่ซูมเข้าไปใกล้ๆนี่
มันไม่ได้เจ็บแบบว่าฉีดยาดิ
ให้มันเท่ากัน
แอปเปิลเจาะเลย
เอามาเจาะเอามาเจาะเอาเอาอันนั้นมาวาดดิอ้อ
มา
มา
นี่
แต่ไม่เอารูเดิมนะเพราะฝั่งนี้มันเป็นก้อน
ทำไมอ่ะมันเป็นก้อนแล้วถ้าเจาะมันเป็นอะไร
ไม่เป็นไรเราเอาใหม่ที่หนึ่ง
บ้าน้องหวานก็เสียวเลยเนี่ยไม่กล้าเลย
อย่าเอาต่ำนะเอาสูง
เดี๋ยวหูห้อยดิ
มันก็ใกล้ๆตรงนี้แหละพี่เปิ้ลใช่ไหมโอ้ยต่ำไปไหมเนี่ย
ไหนดูดิต่ำไม่ไม่เอาต่ำต่ำมันไม่สวย
มันก็ต้องใกล้อันเดิมอะค่ะ
ลบออกสิ
วาดดูก่อน เอานั้นมาทาเอาแอลกอฮอล์บีบใส่หูให้มา
เย่
นี่ค่ะ
เอาเอาอันใหม่ไม่เอาอันเก่า เอาเอาเอาทา
เออ
เจ็บไหม
บีบชุ่มๆเลยนะแอลกอฮอล์
หูชาไม่เจ็บหรอก
บีบชุ่มๆเลยบีบ
เจ็บไหมบอกหน่อย
เจ๋ใส่อารมณ์มากเกินไป
ดราม่า
อืมดราม่า
แล้วบีบน้ำเลย
โอ้ยหูชา หนูใส่อารมณ์มากเกินไป
เสร็จแล้วเอามาคืนเด้อไว้ขายเด้อหาเงินหาคำเด้อ
แล้วให้ให้ลองก่อนว่าเจ็บไหม
สองร้อยห้าสิบนะแก
ครั้งแรก
โอ้ย
เสียค่ะ
เช็ดเช็ด
จ้ะ
เช็ดข้างหลัง
โอ้ยข้างนี้เจ็บกว่าว่ะ
มาม่าเช็ดใต้หลังหูด้วย
ไม่เช็ดเออไม่เช็ด บีบ
บีบบีบ
หลังหูด้วย
ข้างนี้เจ็บกว่านะ
หูแดงเลยว่ะแจ
ข้างนี้เจ็บมาก เฮ้ยน้องพลอยทำไมข้างนี้มันเจ็บกว่า
มันหนีบผมหรือเปล่า
วะ ไม่เคยม้วนวันนี้วะเนี่ย
ป๊าดหูแดงเลยในนี้
นี่จะลง YouTube ได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้ขายของเนี่ย
อ้าเจ็บจัง เย
อีกเจ็ดอีกเจ็ดวัน
เสร็จแล้ว
้